ทั้งหมดนี่คือศีลห้าทั้งหมด แล้วพวกเราที่ได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเพราะได้รักษาศีลห้าไว้ ถ้าหากท่านอยากจะเกิดเป็นมนุษย์อีกท่านก็พึงรักษาศีลห้าไว้ แต่กุศลในพุทธศาสนามีกุศลตั้งแต่ทานกุศลศีลกุศลสมถกุศลและวิปัสสนากุศลซึ่งเป็นกุศลสูงสุดเพราะ นำพาให้เราพ้นทุกข์ได้คือสิ้นชาติการเกิดนั่นเอง ท่านเลือกเกิดได้แล้วนะครับท่านเลือกได้แล้วใครอยากจะรู้ว่าตัวเองจะเกิดเป็นอะไรทำเป็นตารางไว้ก็ได้นะครับ โลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง เวลาท่านโกรธปุ๊บท่านก็ไปติ๊กช่องนั้นทีหนึ่ง เวลาโลภอยากจะได้ก็ติ๊กช่องนั้นทีหนึ่งเวลาเมื่อลอยๆก็ไปติ๊กนั้นแล้วเสร็จปั๊บพอมาถึงประจำวันตกเย็นมาดูซิว่าอันไหนมันเยอะกว่ากันโอ้โหโกรธเยอะจังเลยโกรธคำว่าโกรธเนี่ยไม่ใช่แปลว่าต้องโมโหร้ายเยอะแยะนะแค่อาการหงุดหงิดนั่นแหละอยู่ในตระกูลโกรธนะครับความไม่พอใจอ่ะผมยกตัวอย่างนะ สมมติเรากำลังพูดธรรมะอยู่ใช่ไหมแมงวีมันวิ่งจุ๊ๆบินมา ไอ้เนี่ยนะตะกี้ไอ้หงุดหงิดตะกี้นั่นแหละในตระกูลความโกรธนะ แค่นั้นเองนะเดินออกไปเนี่ยแสงแดดส่องตาหงุดหงิดเลยนะอันนั้นตระกูลโกรธนะ โกรธไม่ใช่ว่าไปด่าทอเขานะแค่นั้นก็อยู่ในตระกูลความโกรธหมดแล้ว ลมพัดมาเนี่ย ชื่นใจจังเลยโลภะนะครับ โลภะนะ
โอ้ไม่ไหว
ท่านสังเกตไหมถ้าผมจะสาธิตนะสาธิตวิธีหนึ่งก็คือว่า เราเองนี่ไม่มีสติรู้ทันจึงเกิดกิเลสจัดการเราตลอดเวลาสมมุตินะครับธีรยุทธ์ยืนอยู่
ลม
ผมยืนพูดธรรมะนานๆเนี่ยเมื่อยไหมครับ เมื่อยนี่สุขหรือทุกข์ พอใจหรือไม่พอใจ
ไม่พอใจ
ไม่พอใจเป็นโทสะ เห็นไหมอันนี้ไม่นี่ปฏิบัติธรรมไม่เป็นก่อนนะไม่พอใจเป็นโทสะเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องจอยบอกอุ๊ยพี่ยุทธยืนนานแล้วเอาเก้าอี้มาให้นั่ง ขอบคุณครับนั่งลงไป
โอ้สบายจัง
พี่ยุทธก็นั่งไป โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อย
สบายจัง
พอใจหรือไม่พอใจ
พอใจ
พอใจ
ความหลง
ตอนยืนก็ถูกกิเลสโทสะตบหน้าไปทีหนึ่งพอนั่งก็โลภะตบหน้าไปทีหนึ่งวันวันหนึ่งนี้เราถูกโทสะโลภะตบตบตบเขาเรียกว่าตบจนชินนะ จะใช้คำว่าหน้าด้านหรือมัน ตบจนงงไอ้ที่มันถูกตบนี่มันเกิดจากตัวไหนมันเกิดจากโมหะ โมหะความไม่รู้ความจริงไง มันถูกตบซ้ายตบขวาเราเดินชินไปเลยท่านั้นกิเลสของพวกเรานี่ครอบงำเราเยอะมากวันวันหนึ่งนี่จิตเป็นอกุศลเยอะกว่ากุศลนะ ทีนี้ผู้ปฏิบัติธรรมทำไงเอาตัวอย่างเก่า ยืนอยู่ขณะที่ยืนอยู่รู้สึกกายที่ทรงตัวอยู่ขณะนั้นมีสติ ถูกไหมครับในระหว่างมีสติปั๊บพอยืนนานๆแน่นอนได้เหตุปัจจัยเหตุปัจจัยคือยืนนานๆไม่กระดุกกระดิกไม่เคลื่อนไหวความปวดก็ปรากฏขึ้นความปวดปรากฏขึ้นรู้สึกถึงความปวดปรากฏขึ้นขณะนั้นมีสติระลึกรู้สิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาละรู้ละพอขยับปั๊บกายเคลื่อนไหวรู้ว่ากายเคลื่อนไหว เห็นไหมครับความปวดคลายตัวรู้ว่าความปวดคลายตัวตอนนั้นสติกำลังดูแลหมดน้องจอยเอาเก้าอี้มาให้นั่ง ขอบคุณขอบคุณเสร็จนั่งในจังหวะที่นั่งกายเป็นไงครับ
เคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวลงก็มีสติรู้อยู่ ตรงนี้สติทำงานอยู่ความโลภความโกรธเข้าไม่ได้ มันตบหน้าเราไม่ได้ ผู้ปฏิบัติธรรมเขารู้แบบนี้ แต่ผู้ไม่ได้ปฏิบัติธรรมก็จะหลงไปอยู่ในโลกแห่งความโลภบ้างโกรธบ้างโดยมีความหลงนี่ back up อยู่ข้างหลัง เป็นตัวสนับสนุนเลย เป็นตัวแล้วให้ตัวโทสะไปโชว์ตัวโลภะไปโชว์แต่ตัวโมหะมัน back อยู่ข้างหลังไว้หมดเลย ตัวนี้แหละครับซึ่งเรารู้ไม่เท่าทัน ท่านมองมุมนี้นะครับว่าการกระทำอะไรก็ตามถ้าหากการกระทำนั้นไม่เป็นไปด้วยการ ให้ทาน ไม่เป็นไปด้วยการรักษาศีลไม่เป็นไปด้วยการเจริญภาวนา การพูดคิดทำนั้นเป็นอกุศลหมดเลย โอ้โห เยอะเลยเนาะ จับหลักนี้ทานศีลภาวนายกตัวอย่างได้ไหมยกตัวอย่าง หมูสะเต๊ะเอ๊ะทำไมพูดถึงเรื่องอาหารบ่อยจัง เราเห็นหมูสะเต๊ะนี่เธอ หมูสะเต๊ะเจ้านั้นอร่อยมากเลยเดี๋ยวเราไปซื้อกินกันไหม การพูดแบบนี้เนี่ยมันอยากกินใช่ไหม เป็นโลภะไหม เป็นกิเลสไหมเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพูดใหม่พูดใหม่ นี่เธอ เจ้านั้นเนี่ยทำหมูสะเต๊ะอร่อยมากเลยเราไปซื้อถวายใส่บาตรพระดีไหมคะ พูดไปเพื่อการให้ทานเป็นกุศล อันแรกเป็นอกุศลนะ อันที่สองเป็นกุศลพูดหมูสะเต๊ะเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ ในขณะเดียวกัน พูดถึงเรื่องการรักษาศีลบ้าง การรักษาศีลบอกว่าเธอ ทำไม นางสาวไทยคนนี้นี่สวยจังเลย ถ้าเราได้ชุดว่ายน้ำแบบเขาคงจะดีนะ ถ้าเราใส่ชุดว่ายน้ำแบบนี้น่าจะสวยเหมือนเขานะการพูดแบบนี้เป็นกุศลหรืออกุศล อกุศลแล้วนะเห็นไหมพูดใหม่ นางงามจักรวาลคนนี้ทำไมสวยจังเลยเนี่ยเขาทำบุญเรื่องอะไรมานะโอ้ยเขาต้องเป็นผู้ที่รักษาศีลสิคนที่รักษาศีลนี่ทำให้รูปสวยงามทำให้ร่างกายไม่บกพร่องสมสัดสมส่วน นั่นแหละคือผลบุญแห่งการกระทำของเขาคือการรักษาศีล กล่าวถึงเรื่องศีลใช่ไหม หากเราอยากจะมีรูปร่างลักษณะที่งดงามต้องเป็นผู้ที่รักษาศีล หากเราไปฆ่าสัตว์ สัตว์ไม่ตายสัตว์ขาหักเราเกิดมาขาเราก็หักขาเราก็ขาดเห็นไหมครับ นั่นเป็นเพราะว่าเราบกพร่องในเรื่องแบบนี้พอเราพูดเรื่องเกี่ยวกับศีลปั๊บมันก็อยู่ในฝ่ายเรื่องกุศล มุมกลับเรื่องภาวนา การภาวนานี่เธอไปไหนมาดูหน้าตาผ่องใสจังเลยเธอไปใช้ครีมยี่ห้ออะไรมาเหรอ อันนี้กุศลหรืออกุศลครับ อกุศลนะจัดเป็นตระกูลเพ้อเจ้อหมดเลย มันเป็นตระกูลเพ้อเจ้อที่มันเยอะที่สุดเลยถ้าพูดใหม่นี่เธอไปทำอะไรมาดูจิตใจผ่องใสจังเลย ฉันไม่ได้ทำอะไรมาเธอไปทำสปาที่ไหนเหรอท่านทำสปาที่ใจค่ะ ทำยังไงทำสปาที่ใจคือมีสติรู้กายรู้ใจไงแล้วมันเลยผ่องจากข้างนอกออกมาข้างในเอง ถ้าหากว่าอยากจะทำสปาใจก็ไปฝึกสติดีไหมครับ เชิญชวนเรื่องภาวนา การพูดคิดทำอะไรก็ตามที่เป็นไปด้วยการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาการพูดคิดทำนั้นเป็นเรื่องกุศล แต่ถ้าการพูดคิดใดไม่ลงอยู่ใน3อย่างนี้จัดเป็นอกุศลทั้งหมด จับหลักตรงนี้ไว้เลยเยอะนะแม้แต่ผมด้วย เยอะเลยเราพูดที่เกี่ยวกับเพ้อเจ้อมากที่สุดเพ้อเจ้อนี้อันดับหนึ่งนะเต็งหนึ่งนะเพ้อเจ้อเนี่ย นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเกร็ดเนาะเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ออกจากการปฏิบัติแต่ว่ามันก็อยู่ในการปฏิบัติตอนที่เราพูดตรงนี้นี่อยู่ในฝ่ายกุศลหมด เกี่ยวกับผู้พูดธรรมะนะครับเป็นเรื่องกุศล
อาจารย์
เชิญครับ
ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ที่ผ่านมา
ครับ
ว่าถ้าเราจะเลือกเกิดได้เนี่ย
ครับผม
เราก็ต้องรักษาศีลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าบางท่านรักษาศีลได้ไม่ครบเลยอ่ะ บางครั้งศีลข้อใดข้อหนึ่งเนี่ย ก็คือทำผิดมาตลอดชีวิตแม้กระทั่งวันที่จะสิ้นชีพไปก็ยังทำยังอยู่ทำอยู่
อืม อืม
ก็งั้นก็ไม่ต้องไปเป็น
เขาก็ไม่สามารถที่จะได้มาเป็นมนุษย์ได้
ไม่ต้องไม่เป็น เหรอคะ
เขาก็ตกอบายจะตกเป็นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอะไรก็แล้วแต่เขา
แล้วในชาตินี้ที่เขาก่อนจะไปเนี่ยเขาก็ดื่มสุรามากสมมุติอย่างเงี้ยนะคะแล้วชาติที่แล้วนี่
ครับ
ดื่มสุรานี่ก็ผิดอยู่แล้ว
เขาดื่มไหมคะ
จริงๆทุกอย่างนี้มีเหตุมาหมดแหละ
ถ้าดื่มมามากๆแล้วทำไมยังมาเกิดเป็นคนแล้วยังมาดื่มหนักชาตินี้
เรา คืออย่างนี้เราต้องมองแบบนี้ว่าคนเราเนี่ยไม่ได้ทำชั่วตลอดกาล คนเราก็ไม่ได้ทำดีตลอดกาลถูกไหมครับ จังหวะที่จะนำเกิดเป็นอะไรนี่จังหวะจิตสุดท้ายที่จะดับเนี่ยเขาระลึกนึกถึงกุศลอะไร
อืม
ถ้าหากเขาระลึกนึกถึงกุศลหรือว่าขณะที่
คนที่กินเหล้านะ
ทำกุศลนั้นเช่นว่าคนกินเหล้าอ่ะคนกินเหล้า
แต่ตอนที่เขาจะเสีย
คนกินเหล้าพอดี
คิดเขานึก
อยู่วันนี้คิดอยากจะใส่บาตรอ่ะ แต่เมื่อคืนนี้มันเขาเรียกอะไรแฮงใช่ไหม
อืม
มันยังมึนตึบอยู่เลยเสร็จปุ๊บนี่ไป ตักข้าวใส่บาตรพระ
นอกไปเลย
ใส่บาตรปั๊บล้มเป็นลมตายไปเลย
อ๋อ
จิตขณะนั้นเขาอยู่ในกุศลนะครับ
อ๋อ
ตัวนั้นนำเกิดดีก่อนใช่ไหม
แล้วค่อยไปใช้
แต่ไอ้ที่กินเหล้านี่เดี๋ยวมันชดใช้ทีหลัง
ค่อยใช้ที่
เดี๋ยวมันเล่นงานทีหลังบางคนท่านสังเกตไหมกุศลนำเกิดให้เป็นมนุษย์ แต่เกิดเป็นมนุษย์แล้วทำไมเป็นดาวน์ซินโดรม
อืม
เด็กปัญญาอ่อน
มันใช่
ดอกเบี้ยของไอ้เจ้ากินเหล้านี่แหละครับ มันเล่นงานทีหลัง มันทำหน้าที่ทีหลังแต่จังหวะที่ตัวนำเกิดนั่นนะเป็นกุศลที่นำเกิดจึงได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเกิดภพภูมิที่เป็นสุคติ
อืม
พวกเราสังเกต
นั่นหมายความว่าท่านทำไม่ดีในชาตินั้นตลอดมาเนี่ยแล้วจิตสุดท้ายดันคิดเรื่องดีเนี่ยเขาก็ต้องเกิดไปเป็นคน
ครับ ใช่ถ้าจิตสุดท้ายที่ดับเป็นกุศล
งั้นถ้าเกิดทุกคนรู้อย่างนี้ว่าฉันทำชั่วมาตลอดเดี๋ยวจะก่อนตายฉันคิดดีก็แล้วกัน
แล้วเธอก็จะ